เริ่มต้นจากการรีเซ็ตเครื่องแล้วรอไว้ประมาณ 1 นาทีแล้วค่อยเริ่มเชื่อมต่อนะคะ หลังจากนั้นกดบวกเลือกเพิ่มอุปกรณ์นะคะ เลือกกล้อง Wi-Fi แบบ Dual Band นะคะ เป็นอันที่ 5 นะคะ เลือกจับคู่ AP อันที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วข้ามขั้นตอนการรีเซ็ตไปเลยนะคะ เลือก Wi-Fi ที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับกล้อง ซึ่งต้องเป็น 2.4 นะคะ กดตั้งค่า Wi-Fi นะคะ เสร็จแล้วเลือก Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ จะเป็น Care AP นะคะ แล้วก็จะเป็นรหัสดูได้จากตัวเลข QR code ที่ด้านหลังกล้องนะคะ หลังจากเชื่อมต่อแล้ว เข้ามาปิดข้อมูลมือถือให้เรียบร้อยนะคะ อย่าเปิดทิ้งเอาไว้นะคะ เมื่อปิดข้อมูลมือถือแล้วเรากดกลับไปที่แอปพลิเคชัน เครื่องจะทำการรันการเชื่อมต่อนะคะ ได้ยินเสียงตึงตึงตึงเมื่อกี้คือกล้องเชื่อมต่อแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
OK.
เรียบร้อยนะคะ กล้องสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้แล้วนะคะ